ขึ้นปายแคนยอนครับ ไปปายแคนยอนเนาะก็แวะทาง แพมโบอ๋อศพแพมศพแพมเนาะวัดศพแพม1095แวะมาวัดศพแพมนะครับ1095ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็สังเกตพระพุทธ หลวงพ่อสมเด็จไม่ใช่สมเด็จครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัย เจอครูบาเจ้าศรีวิชัยถึงทางแยกปลายแปลงเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาก็วิ่งมาแป๊บหนึ่งนะ วิ่งมาแป๊บหนึ่งเจอวัดศพแพม ตรงข้ามเป็นแทงน้ำนะแทงน้ำวัดศพแพมเนาะ ก็วิ่งขึ้นมาเลยครับวิ่งขึ้นมาเลยเนาะ สภาพก็เรียวอย่างนี้ครับถนนนะ ถนนก็อย่างนี้แม่ม้าป่าเขาอย่างนี้เป็นทรายระวังลื่น อย่างนี้เป็นทรายระวังลื่นนะครับปาบ เกียร์อะไรดูสิเกียร์สองเกียร์สองไม่ผดครับเกียร์สองไม่ได้ต้องเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งลากขึ้นไปครับลากเกียร์หนึ่งขึ้นไป นะครับ ก็มาชมบรรยากาศปายแคนยอนเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิบากสกูตเตอร์ก็ขึ้นได้นะครับ ก็มาเลยครับปายแคนยอนก็ดูลายดีๆดูเหลี่ยมดูลายดีๆนะครับ ช่วงวันนี้ก็มีพระอาทิตย์แน่นอนครับ ฝนก็ไม่ตกแล้ววันนี้นะวันอาทิตย์ที่15 กันยายน 2567 นะครับ ก็มาตามลายมาเลยครับถ้าแยกซ้ายไปหมู่บ้านนะครับแยกขวามาครับ แยกขวามาตามเส้นทางนี้ครับดินแดงๆ จะได้เห็นแคนยอนสวยๆนะ ไปเก็ตติ้งขึ้นมาเลยครับ ก็พามาเที่ยวนะอ้อยระวังระวัง ทำไมอย่างนี้ก็ระวังไม่รู้จะไปต่อได้ไหมนะครับ ก็ถึง ปั๊บปั๊บปั๊บอ้าอ้าเออเออเออ เออเออ ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เนาะ ปั๊บ นั่นแหละฮะปายแคนยอนครับปายแคนยอน ย่อนแคนปายนะ ขับรถขึ้นมานะ ค่อยๆถ่ายไปนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปถ่ายไปนะ ถ่ายไปครับ จุดปายแคนยอนนะไถไปครับไถไปเลย ไถไปไต่ไปตามร่องเขานะไต่ไปตามร่องเขาตรงนี้ต้องเป็นเกียร์หนึ่งแล้วครับไถไป อ้าวเดี๋ยวนะหาเหลี่ยมก่อน ถ้าผมขึ้นลายนี้ถ้าขึ้นลายนี้นะ ปั๊บปั๊บอาจจะตกลงตรงนี้ผมไปลายที่มันแบบนู่นดีกว่า ไปลายนู้นนะ ไปก็ let's go เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งมีลายอยู่ครับมีคนพาไปอยู่ป้าบป้าบนี่เห็นไหม นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเท็ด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  ฮึบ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 อย่าล้มนะอย่าล้มนะไปครับไปต่อครับ ดันเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ถึงไม่นาน6 นาทีน่าจะถึงนะครับ6 นาที ดันเกียร์หนึ่งไปครับระวังก้อนหินด้วยนะดันเกียร์หนึ่งไป นะครับดันเกียร์หนึ่งไปมอเตอร์ไซค์ก็ เกียร์หนึ่งครับระวังมันเลื่อนนะครับ ไปไป ดันเกียร์หนึ่งดันเกียร์หนึ่งดูลายดีๆดูลายดีๆครับดูลายดีๆอย่าให้มันล้มนะ อย่าให้มันล้ม ดันเกียร์หนึ่งไปครับ ครับ ดูลายดีๆครับ อย่าให้มันล้มนะ ดันเกียร์หนึ่งไปครับดันไปดันไป ดันไปดันไป ครับครับ ครับ ครับ ตรงนี้ก็ ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับครับครับ ครับครับ ครับ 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 ถึงแล้วครับปายแคนยอน เราจะ take off ตรงนี้เลยจอดรถแม่งตรงนี้เลยนะครับ จอดรถตรงนี้เลยนะครับ Parking here ครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ปายแคนยอนครับ You can take motorbike on the side motorbike on the side นะครับ ก็ Disc gear and auto นะครับ มาเลยฮะ ขึ้นมาสู่ปายแคนยอนก็มาชมบรรยากาศสวยงามนะ แดดจ้าๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเล่นน้ำมาแล้วนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 นะ กันยายน 2567 นะครับ ก็พาท่านมาชมปายแคนยอนนะ ก็สามารถ พวกที่ชอบ Adventure Extreme ก็สามารถ มาเลย go to ปายแคนยอนได้เลย บางครั้งเราก็ไม่ต้องเดินนะ มีที่ไหนมันไปเร็วก็มาตรงนั้นแหละนะ เดี๋ยวจะพาดู ก็เอา ของกินมาด้วยครับ โอ้เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปกัน ก่อนอื่นต้องถอดรองเท้าออกนะถอดรองเท้า taking your shoe นะ แล้วค่อยไปนะครับ เดี๋ยวมันจะลื่นนะ อันนี้เป็นฝั่งด้านหลังนะ เป็น ป่าชุมชนนะ ป่าชุมชนบ้านศพแพมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดิน นะหาเห็ด นะ ทางเดินหาเห็ดป่านะฮะ ไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพา กันเดินชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้จะตั้งได้ไหม ขอตั้งกล้องตรงนี้ละกันนะครับ Hello, we enjoy. The rainbow.
Yeah, beautiful.
Beautiful romantic day.
Yes.
ไปครับเราไปแล้วครับ จะพาไป เดินชมปายแคนยอนนะ ก็เราเดินสวนทางขึ้นไปเนาะ เดินสวนทางขึ้นไป
Nee, er zit een SD-kaart in, maar het schiet ook door, dus alles komt op je telefoon te staan. Je kunt hem ook zo instellen dat hij gewoon jou volgt. En dan doet hij, afhankelijk van wat je wil, 10 meter hoogte, 20 meter, 40 meter hoogte, jou volgen en dan hoef je dus niet om te kijken.
ก็เดินผ่านแผ่นดินแยกนะครับ The Earth Broken นะ ก็เป็นร่องน้ำที่มันไหลมานะ ก็มีตรงนี้บรรยากาศสวยทีเดียวนะครับ ก็พระอาทิตย์ตกก็มีที่นั่งให้ชมพระอาทิตย์นะ ตรงนี้นะ แต่เวลาฝนตกก็ โปรดใช้ความระมัดระวังนะ เห็นไหมแผ่นดินมันแยกมาเป็นร่องน้ำเล็กๆ นี่เขาเรียกว่าแผ่นดินแยกนะปายนะ ตรงปายแคนยอน ปายแคนยอนก็เกิดจาก การสไลด์ตัวของดินลงไปนะครับ ใช้เวลาเนี้ย ในระยะเวลานานนะขอดูครับ ก็เดินสวนทางขึ้นมาเนาะ เดินสวนทางขึ้นมา วิวเราจะไปดูวิวที่มัน มีความสวยงามนะ ซึ่งวิวนั้นก็ โอ้ยเหนื่อย <laughs> ตรงนี้นะครับสวยทีเดียว แผ่นดินแยกพระอาทิตย์จะตกลงนี้ นั่งคุยกันตรงนี้ โอ้โห สุดยอดบรรยากาศเลยครับ ไปดูนะ บรรยากาศ ซึ่ง ก็ประมาณตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา นะครับอัดแดดก็ช่ำๆ แดดช่ำๆเลยครับ ใครต้องการอบผิวก็มาเลยนะ ช่วงนี้ก็ แดดมีบรรยากาศดีมาก สวัสดีครับ Excuse me, I take this photo.
Okay.
Yeah, this I make ละ You post there.
Okay, here.
Thank you. ขอบคุณครับ
我袂晓啊。哎哟。
This broken.
Okay.
ขอบคุณครับ Thank you so much. ก็จะไปดูที่เบสวิวกันครับ เวลาเดินก็ ใช้ความระมัดระวังเนี่ย ตรงนี้ก็ ดินมันสไลด์ลงนะ ก็ระวังนะครับ เห็นไหม ถอดรองเท้าออกเดินไปนะ trekking เลย ไปเลยครับ ไปเลย โอ้แดดดีมากเลยฮะ ว้าว อันนี้ the best view ครับ The best view this here. You can sit here and go to the sunset. That's really nice. แทนแทนแทนไปแล้วครับ มือนึงถือกล้องเนาะ มันก็ ไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ก็ต้องไปนะ ไปได้ เดินไปได้ ก็เป็นร่องเล็กๆกองแลนนะ กองแลนกองก็เหมือนกองคองคอควายนะกองคอควายคองของแปลว่าถนน ภาษาเหนือนะ เอาไปมามันก็เขียนว่ากองแลนนะ กองแลนก็คือถนน แลนก็แปลว่า พื้นที่ Hello สวัสดีครับ Take care take care ก็ไปดูตรงที่ ได้รับความนิยมนะ ตรงนี้ลมเย็นดีมากนะ The wind, the 49 is so nice lady สวัสดีครับ Can help me, help me, yeah, help me, that's so nice.
Oh.
Take on your hand. I put ละ Thank you so much. I take this. Okay, thank you.
Okay, take care.
Okay, be careful.
Be careful. No, no, no.
¿Ves? Eso es lo que dicen.
No.
Don't jump, not today.
No.
<laughs> Tomorrow, baby. Before you get, you see the broken. Yeah, for the danger, you see broken there. Don't sit.
No, no.
No.
<laughs> No.
We stay here.
Don't sit.
Be safe.
ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ Thank you so much ขอบ